ลองจินตนาการถึงการสร้างสุดยอดจักรกลที่ซับซ้อนและทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็น แต่ความลับที่ทำให้จักรกลสงครามของรัฐฉิน สามารถบดขยี้ทุกอาณาจักรได้นั้น ไม่ใช่แค่กองทัพนับแสนหรือแม่ทัพผู้เก่งกาจหากแต่มันคือระบบปฏิบัติการทางปรัชญาที่อำมหิต ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว บั๊กเพียงเล็กน้อยในโค้ดที่เรียกว่าความไว้ใจ ก็ได้ทำให้จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่นี้ ล่มสลายลงในเวลาเพียง สิบห้า ปี ด้วยน้ำมือของคนเพียงไม่กี่คน เรื่องราวของเราเริ่มต้นด้วยชายคนหนึ่ง ผู้เข้าใจในศิลปะแห่งการลงทุน เขาคือหลี่ปู้เหวย พ่อค้าวานิชผู้มองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นเพียงความเสี่ยง และการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ก็คือมนุษย์คนหนึ่ง อิงเจิ้ง องค์ชายแห่งรัฐฉิน ผู้ตกเป็นตัวประกันในรัฐอื่น หลี่ปู้เหวยทุ่มสุดตัวเพื่อผลักดันให้อิงเจิ้งได้กลับคืนสู่รัฐฉินและขึ้นสู่บัลลังก์ได้สำเร็จ และผลตอบแทนก็คุ้มค่า เขาได้ตำแหน่งอัครมหาเสนาบดี มีเงินทอง มีอำนาจล้นฟ้า และเขายังมีความสัมพันธ์สวาทกับอดีตคนรักของเขาเจ้าจี ซึ่งตอนนี้กลายเป็นพระพันปีหลวง ตอนนี้เขามีทุกอย่างแล้ว ทั้งเงินทองและอำนาจ แต่สิ่งที่เขายังขาดคืออิทธิพลที่มั่นคงและเกียรติยศที่ยั่งยืน หลี่ปู้เหวยผู้เป็นนักลงทุนร่วมทุนโดยสายเลือด รู้ดีว่าจะต้องลงทุนในคนที่มีความทะเยอทะยานอย่างไร เขาเริ่มเชิญเหล่าผู้มีความสามารถมาเป็นแขกในบ้านของเขา เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี และผลักดันหลายคนให้เข้ารับราชการในราชสำนัก เพื่อเสริมสร้างอิทธิพลของกลุ่มตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น บางคนในจำนวนนี้เป็นถึงปัญญาชนระดับแนวหน้าที่จะฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์เช่นหลี่ซือ ผู้ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับระบอบการปกครองของอิงเจิ้ง เป้าหมายต่อไปในชีวิตของเขาคือเกียรติยศ ด้วยเงิน อำนาจ และอิทธิพล เขาสามารถซื้อการยอมรับนับถือได้อย่างง่ายดาย แต่เขาไม่ต้องการเพียงแค่ให้คนในยุคของเขานับถือ เขาต้องการได้รับการยกย่องไปจนถึงอนุชนรุ่นหลัง ดังนั้น เขาจึงมอบหมายให้กลุ่มผู้มีความสามารถของเขา รวบรวมเขียนสารานุกรมความรู้ทุกแขนงเท่าที่มีอยู่ และแน่นอนว่า เขาตั้งชื่อมันตามชื่อของตัวเอง หลี่ซื่อชุนชิว หรือพงศาวดารฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงของท่านหลี่ ว่ากันว่าหนังสือเล่มนี้สมบูรณ์แบบมาก จนเขานำไปจัดแสดงต่อหน้าสาธารณชน และท้าทายให้ใครก็ตามมาแก้ไข เพิ่มหรือลดทอนแม้แต่คำเดียว เพื่อแลกกับทองคำหนึ่งพันชั่ง เมื่อความปรารถนาทุกอย่างได้รับการเติมเต็ม สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงความกังวล ความสัมพันธ์ลับๆของเขากับเจ้าจี กำลังจะกลายเป็นภาระใหญ่หลวง เขาไม่สามารถเสี่ยงทุกสิ่งที่สร้างมาเพื่อผู้หญิงคนเดียวได้ ดังนั้นเขาจึงแก้ปัญหาด้วยการหาของเล่นชิ้นใหม่ให้เธอ นั่นคือชายหนุ่มชื่อเล่าไอ ผู้ซึ่งมีข่าวลือว่าแข็งแรงกำยำจนสามารถใช้ร่างกายของเขายันวงล้อรถม้าไว้ได้ ปัญหาหนึ่งอาจจะคลี่คลายไป แต่เขาหารู้ไม่ว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความพินาศของเขาเองได้งอกเงยขึ้นแล้ว ในปี สองร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาล อิงเจิ้งเจริญพระชันษาถึงวัยบรรลุนิติภาวะ และถึงเวลาที่เขาจะต้องรวบอำนาจทั้งหมดมาไว้ในมือ เส้นทางสู่อำนาจของกษัตริย์หนุ่มผู้นี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้กระทั่งก่อนที่จะได้ปกครองอย่างเป็นทางการ เขาก็ต้องรับมือกับการตายของแม่ทัพที่ไว้ใจ ภัยแล้ง และแม้กระทั่งการก่อกบฏของน้องชายแท้ๆของตนเอง ซึ่งเขาก็จัดการปัญหาทั้งหมดด้วยประสิทธิภาพอันน่าทึ่ง ในปีแรกของการปกครองอย่างเป็นทางการ เขาค้นพบว่า เล่าไอกำลังวางแผนก่อรัฐประหาร เขาจึงรวบรวมกำลังทหารทั้งหมดที่มีอยู่ บดขยี้ฝ่ายต่อต้านจนสิ้นซาก เมื่อข่าวไปถึงหูหลี่ปู้เหวย เขาก็รู้ทันทีว่าตัวเองกำลังตกที่นั่งลำบาก ไม่นานนัก กษัตริย์หนุ่มก็สืบรู้ว่า เขาคือคนที่นำเหล้าไอมาถวายแด่พระพันปีหลวง หลี่ปู้เหวยต้องใช้เส้นสายทั้งหมดที่เขาสร้างมาเพื่อเอาตัวรอดจากวิกฤตครั้งนี้ เหล่าผู้กล้าที่ช่วยเขาไว้ ก็คือกลุ่มผู้มีความสามารถที่เขาสะสมมาตลอดหลายปีนั่นเอง พวกเขาโต้แย้งกับกษัตริย์ด้วยวาทศิลป์อันยอดเยี่ยม จนสามารถลดโทษของเขาจากประหารชีวิต เหลือเพียงการถูกปลดออกจากตำแหน่ง หลี่ปู้เหวยถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวง แต่อิทธิพลของเขาก็ยังไม่จางหายไป เหล่าผู้มีความสามารถและขุนนาง ยังคงเดินทางไปเยี่ยมเยียนเขาอย่างต่อเนื่อง
扼杀，灭空一行。
เมื่อกษัตริย์อิงเจิ้นตระหนักถึงเรื่องนี้ เขาก็เพิ่มแรงกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยการเนรเทศหลี่ปู้เหวยให้ไกลออกไปอีก ในที่สุด การถูกหยามเกียรติซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็หนักหนาเกินกว่าที่หลี่ปู้เหวยจะทนได้ และเขาก็ถูกผลักดันให้ฆ่าตัวตายในที่สุด ส่วนพระพันปีหลวงเจ้าจี ก็สิ้นพระชนในปีเดียวกัน ด้วยสาเหตุที่ไม่เปิดเผย เมื่ออุปสรรคชิ้นใหญ่ทั้งสองพ้นทางไป เขาก็เตรียมพร้อมเดินเครื่องจักรกลสงครามของเขา บรรพกษัตริย์ของเขาถึงหกรุ่น ได้สร้างโครงร่างของจักรกลขนาดมหึมา ที่จะฉีกกระชากแผ่นดินจีนออกเป็นชิ้นๆ หลี่ปู้เหวยได้รวบรวมเหล่าผู้มีความสามารถมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งคนเหล่านี้เองที่จะกลายมาเป็นผู้ควบคุมจักรกลสงครามฉิน และตอนนี้ สิ่งเดียวที่ขาดหายไปก็คือ ระบบปฏิบัติการ ยิงเจิ้งต้องการกฎหมายและปรัชญาแห่งชาติ เพื่อควบคุมจักรกลที่น่าสะพรึงกลัวนี้ เหตุใดจิ๋นซีฮ่องเต้จึงประสบความสำเร็จในสิ่งที่บรรพบุรุษของเขาล้มเหลวมานานหลายศตวรรษ ทั้งๆที่รัฐฉินก็เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในรัฐที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเจ็ดรัฐมานานแล้ว คำตอบอยู่ที่สองสิ่งที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งที่เขาทำ หนึ่ง เขาว่าจ้างคนเก่งและมีความสามารถโดยไม่เลือกที่มาที่ไป แม้กระทั่งยอมจ้างนักปรัชญาและนักคิดจากฝ่ายศัตรูและรัฐอื่น สอง และอาจจะสำคัญกว่านั้นคือ เขารวมใจประชาชนให้มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน โดยการนำปรัชญาแห่งรัฐอันโหดร้ายที่เรียกว่านิตินิยม legalism มาใช้ หนึ่งในผู้ที่ถูกกวาดล้างไปคือหลี่ปู้เหวย อดีตพ่อค้าผู้หลักแหลมที่กลายมาเป็นอัครมหาเสนาบดี และอาจจะเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดที่แท้จริงของเขาเอง เมื่ออุปสรรคสำคัญหมดไป เขาก็หันมาค้นหาปรัชญาแห่งรัฐ ที่จะชี้นำคนของเขาทั้งหมดไปสู่เป้าหมายเดียว นั่นคือการพิชิตจีน ในยุคนั้นซึ่งเป็นช่วงปลายของยุครณรัฐ จีนเปรียบเสมือนตลาดเสรีแห่งความคิดและปรัชญา ลัทธิขงจื๊อยังไม่หยั่งรากลึก และยังมีปรัชญาอื่นๆอีกมากมายที่แข่งขันกันอยู่ เช่นลัทธิเต๋าที่เน้นการไหลไปตามวิถีแห่งธรรมชาติ ลัทธิม่อจื๊อที่ส่งเสริมความรักสากลและการป้องกันการถูกล้อมโจมตี และยังมีสำนักคิดย่อยๆอื่นๆอีกมากมาย รวมเรียกว่า ร้อยสำนักคิด อิงเจิ้นมีตัวเลือกมากมายจากบุฟเฟ่แห่งความคิดนี้ แต่มีเพียงสำนักคิดเดียวที่เข้าตาเขา นั่นคือสำนักคิดนิตินิยม โดยเฉพาะผลงานของหานเฟย ในขณะที่ขงจื๊อคิดว่ามนุษย์โดยธรรมชาติแล้วดีงาม แต่สำหรับหานเฟย เราคือสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัว และละโมบที่ต้องถูกควบคุม ขงจื๊อคิดว่าผู้ปกครองควรปฏิบัติต่อขุนนางด้วยความเมตตาเพื่อแลกกับความภักดี แต่หานเฟยเชื่อว่าผู้ปกครองต้องสร้างความหวาดกลัวให้พวกเขา และซ่อนเจตนาที่แท้จริงของตนไว้ ขงจื๊อสอนว่า ผู้ปกครองต้องยอมรับคำแนะนำของขุนนางเพื่อการปกครองที่ดีขึ้น แต่หานเฟยเขียนว่า ขุนนางต้องยึดมั่นในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มิฉะนั้นต้องโทษถึงตาย ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ปกครองต้องไม่ไว้วางใจใครเลย โดยเฉพาะคนในครอบครัว เพราะพวกเขาคือผู้ที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการตายของเขา แนวคิดแบบสัจจนิยมทางการเมือง Real Politics ของหานเฟยโดนใจอิงเจิ้งในทันที มันช่วยเสริมสร้างอุดมการณ์ของเขาเอง วิธีการปกครองของเขาถูกต้องมาโดยตลอด เขาแค่ต้องเพิ่มความเข้มข้นขึ้นอีกวายระดับ ดังนั้น เขาจึงเริ่มคลั่งไคล้หานเฟย โอ้ หากข้าได้พบชายผู้นี้ ข้าตายตาหลับแล้ว เขากล่าว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ลีซือก็รีบอ้างอิงความสัมพันธ์ทันที
熊前肉号啊！
เขาบอกว่าหานเฟยนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาเอง พวกเขาทั้งคู่เรียนอยู่ใต้ชายคาของบัณฑิตลัทธิขงจื้ออย่างสวินจือ และเขาเสนอให้เชิญหานเฟยมารัฐฉิน อิงเจิ้งชอบความคิดนี้ และเขารู้ว่ารัฐฐานที่อ่อนแอกว่าย่อมต้องยอมทำตามอย่างแน่นอน เพราะเขาบดขยี้พวกเขาในสนามรบมาตลอด หานเฟยเป็นขุนนางจากรัฐหาน รัฐเพื่อนบ้านเล็กๆ แม้ปรัชญาของเขาจะแข็งกร้าวและต่อต้านขงจื้อ แต่ตัวตนของหานเฟยกลับไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ใครๆคิด อันที่จริง เขาเกิดมาพร้อมกับอาการพูดติดอ่างอย่างรุนแรง ทำให้เขาไม่เคยเอาชนะการโต้เถียงใดๆได้เลย แต่ทว่าความสามารถในการเขียนของเขานั้นน่าทึ่งอย่างยิ่ง ทุกคนยอมรับในฝีมือของเขา แต่โชคร้ายที่หัวข้อโปรดของเขา คือการวิพากษ์วิจารณ์การปกครองที่ย่ำแย่ของกษัตริย์ของเขาเอง จึงไม่น่าแปลกใจที่แม้จะมีความสามารถล้นเหลือ เขากลับไม่เคยได้รับการว่าจ้างจากกษัตริย์แห่งรัฐหานเลย บัดนี้เมื่อโอกาสที่จะได้รับใช้รัฐของตนมาถึง เขาก็รับภารกิจนี้ด้วยความยินดี และเดินทางไปยังถ้ำเสือ เพื่อโน้มน้าวให้กษัตริย์แห่งฉิน หยุดโจมตีรัฐหานที่รัฐฉิน หานเฟยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นยิ่งจากอิงเจิ้ง ใช่แล้ว กษัตริย์ผู้เข้มงวดและเผด็จการคนนี้ จริงๆแล้วก็สามารถมีเสน่ห์ได้อย่างไม่น่าเชื่อในบางครั้ง เว่ยเหลียว นักยุทธศาสตร์ของกษัตริย์ เคยกล่าวว่าแม้เขาจะเป็นเพียงสามัญชน แต่กษัตริย์กลับทำตัวเหมือนผู้ต่ำต้อยกว่าต่อหน้าเขา หญิงเจิ้งพร้อมที่จะถ่อมตนต่อผู้อื่น เมื่อตกอยู่ในความยากลำบาก แต่เขาก็เป็นคนที่มีความเมตตาน้อยนิด และมีหัวใจของเสือหรือหมาป่า เมื่อเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เขาก็จะไม่คิดอะไรเลยนอกจากการขย่ำคุณทั้งเป็น ถึงกระนั้น การปฏิบัติต่อหานเฟยของอิงเจิ้งก็ดูจะอบอุ่นเกินไปในสายตาของหลี่ซือ หลี่ซือเองก็เป็นนักการเมืองและนักนิตินิยมที่เก่งกาจ แต่แม้แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าหานเฟยนั้นเหนือกว่า เขาคิดว่าการเชิญเพื่อนร่วมชั้นมาจะทำให้เขาได้หน้า แต่ดูเหมือนว่ามันอาจจะทำให้เขาต้องเสียตำแหน่งไปแทน ดังนั้นเขาจึงทูลกษัตริย์ว่า เห็นได้ชัดว่าหานเฟยนั้นจงรักภักดีต่อรัฐของตนเองมากเกินไป และไม่สามารถไว้วางใจให้ทำงานเพื่อรัฐฉินได้ ในทางกลับกัน มันก็อันตรายเกินไปที่จะปล่อยให้คนที่มีความสามารถระดับนี้กลับไปยังรัฐหาน ช่างเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเสียนี่กระไร แต่โชคดีที่เขาเป็นนักแก้ปัญหา และเขามักจะมาพร้อมกับทางออก แทนที่จะมาพร้อมกับปัญหา เขาจึงเสนอให้จับหานเฟยขังคุก ขณะที่ถูกคุมขัง หานเฟยตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด เขาเขียนบทความเพื่อเปลี่ยนใจกษัตริย์ และมันก็ได้ผล กษัตริย์ทรงเสียพระทัยกับการตัดสินใจของตนเอง แต่โชคร้ายที่มันสายเกินไปที่จะแก้ไขอะไรแล้ว เพราะในตอนที่พระองค์กำลังอ่านบทความนั้น หลี่ซือก็ได้บีบบังคับให้คู่แข่งของเขาฆ่าตัวตายด้วยการดื่มยาพิษไปเรียบร้อยแล้ว แม้เขาจะตายไป แต่ปรัชญาของหานเฟยก็ยังคงอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ อันที่จริง คุณสามารถหาบทความที่เขารวบรวม organize ที่ตั้งไว้ได้ ในหนังสือที่ตั้งชื่อตามเขา หานเฟยจือ เขาไม่ได้เป็นผู้คิดค้นนิตินิยมขึ้นมา รูปแบบบางอย่างของมันถูกนำมาใช้และสนับสนุนมาตั้งแต่ศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนคริสตกาลแล้ว แต่หลายคนก็ยอมรับว่าหานเฟยคือผู้ที่ทำให้มันสมบูรณ์แบบ อิงเจิ้งได้นำนโยบายเหล่านั้นมาปฏิบัติทั้งหมด และทำให้นิตินิยมกลายเป็นปรัชญาแห่งรัฐ เขาเป็นหนี้ความสำเร็จส่วนใหญ่ของเขาให้กับปรัชญาที่กดขี่นี้ มันช่วยให้เขาได้จักรวรรดิมา แต่ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นสาเหตุแห่งการล่มสลายของจักรวรรดิของเขาเช่นกัน ด้วยการติดตั้งระบบปฏิบัติการนี้จักรกลสงครามฉินก็สมบูรณ์แบบในที่สุด ในไม่ช้า เขาจะบดขยี้รัฐคู่แข่งทั้งหก และนำจุดจบมาสู่สงครามที่ยืดเยื้อมานานหลายศตวรรษนี้ ปี สองร้อยสามสิบ ก่อนคริสตกาล การพิชิตได้เริ่มต้นขึ้น เสียงหน้าไม้หนึ่งหมื่นคันที่ถูกง้างขึ้นพร้อมกัน ดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ ทหารของรัฐหานตัวสั่นเทา ขณะรอคอยสิ่งที่กำลังจะมาถึง กษัตริย์แห่งหานส่งทหารของเขาไปทำสงคราม แต่พวกเขากลับมาถึงโรงฆ่าสัตว์ ด้วยประสิทธิภาพเชิงกลไก ทหารของฉินได้ถล่มกองทัพหานด้วยห่าฝนลูกธนูหน้าไม้ ก่อนที่จะเคลื่อนทัพเข้าไปกวาดล้างส่วนที่เหลือ กษัตริย์แห่งหานได้ทำทุกอย่างเพื่อเอาใจฉิน เขามอบญาติของตนเองให้ ซึ่งพวกเขาก็ฆ่าทิ้งตามสบาย ยอมยกดินแดนส่วนหนึ่งให้ ซึ่งพวกเขาก็รับไว้โดยไม่แสดงความขอบคุณใดๆ แต่บัดนี้เมื่อมันสายเกินไปแล้ว ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่า ความอยากที่ไม่รู้จักพอของพวกเขา ไม่สิ ของเขาคนนั้น มันไม่มีที่สิ้นสุด กษัตริย์แห่งฉินจะไม่หยุดพัก จนกว่าจะได้กลืนกินทุกสิ่งภายใต้สวรรค์ ในปี สองร้อยสามสิบ ก่อนคริสตกาล อิงเจิ้งพิชิตรัฐหาน รัฐเพื่อนบ้านเล็กๆ โดมิโนตัวแรกที่ล้มลงในการพิชิตจีนของเขา อิงเจิ้งไม่ใช่ยอดนักรบ เขาไม่เคยย่างเท้าเข้าสู่สนามรบเลย เขาคือผู้สร้าง เขาสั่งให้แม่ทัพของเขา หวังเจียน เจียงหุย และหยางตวนเหอ เปิดฉากโจมตีแบบคีมจากทางเหนือและใต้เพื่อยึดหานตาน เมืองหลวงของรัฐเจ้า แต่การรุกคืบของพวกเขาก็ถูกหยุดยั้งอย่างรวดเร็วโดยแนวป้องกันของหลี่มู่ และนี่คือความท้าทายที่สำคัญครั้งแรกที่ฉินจะต้องเอาชนะให้ได้ แม่ทัพหลี่มู่แห่งรัฐเจ้าเป็นเหมือนหนามยอกอกของฉินมาเป็นเวลานาน ทั้งเขาและหวังเจียนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสี่แม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุครณรัฐ แต่หลี่มู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การป้องกัน และเคยขับไล่กองทัพฉินได้หลายครั้งในอดีต และครั้งนี้ผลลัพธ์ก็คงไม่ต่างกัน สิ่งที่เขาต้องทำคือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง หรืออย่างน้อยเขาก็คิดเช่นนั้น ปัญหาของกลยุทธ์การตั้งรับ คือมันมักจะดูเหมือนขี้ขลาดและน่าสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกชี้ให้เห็นโดยขุนนางของกษัตริย์แห่งเจ้าเอง ซึ่งเป็นคนที่รับสินบนมาจากรัฐฉิน เมื่อความสงสัยของกษัตริย์เพิ่มมากขึ้น ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจับกุมหลี่มู่ แม่ทัพที่เก่งที่สุดของเขา และสั่งประหารชีวิต เมื่อได้ยินข่าวการตายของหลี่มู่ หวังเจี้ยนก็เริ่มเคลื่อนทัพ และเขาไม่ได้หยุดจนกระทั่งรัฐเจ้าถูกพิชิต หลังชัยชนะ อิงเจิ้งได้เดินทางไปยังหานตาน เมืองหลวงของรัฐเจ้าด้วยตนเอง ที่นี่คือบ้านเกิดของมารดา และเป็นสถานที่ที่เขาเติบโตขึ้นมาในฐานะตัวประกันทางการเมือง อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อรำลึกความหลัง เขาไปเพื่อสะสางบัญชีแค้นเก่า เขาสั่งประหารศัตรูทั้งหมดของครอบครัวฝั่งมารดาของเขา ในกรณีที่คุณยังไม่สังเกต อิงเจิ้งไม่ใช่คนที่เป็นมิตรกับผู้คนเท่าไหร่นัก เพื่อนสมัยเด็กของเขาและตัวประกันทางการเมืองต่อเนื่องอย่างไท่จือตาน หรือองค์รัชทายาทตาน รู้เรื่องนี้ดีเกินไป เมื่อตานกลายเป็นตัวประกันในรัฐฉิน เขาได้เห็นทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไป และเขาก็หวาดกลัวในสิ่งที่เพื่อนของเขาได้กลายเป็น หลังจากหลบหนีกลับไปยังรัฐเยียนบ้านเกิดของเขา เขาสาบานว่าจะหยุดยั้งความทะเยอทะยานของเพื่อนเก่าให้ได้ แต่การจะสร้างพันธมิตรต่อต้านฉินนั้น แทบเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากนักยุทธศาสตร์ของอิงเจิ้งได้ติดสินบนขุนนางชั้นนำของรัฐอื่นๆไปหมดแล้ว การลอบสังหารดูเหมือนจะเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ ปี สองร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล องค์ชายตาลได้ส่งมือสังหารชื่อจิงเคอ มาพร้อมกับของขวัญ คือแผนที่ของรัฐเยียน การลอบสังหารเกือบจะสำเร็จ แต่ในที่สุดก็ล้มเหลว อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้ได้มอบข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบให้อิงเจิ้ง ในการบุกรุกรัฐเยียน ในปี สองร้อยยี่สิบหก ก่อนคริสตกาล กองทัพฉินก็สามารถยึดเมืองหลวงของรัฐเยียนได้ และแม่ทัพหนุ่มดาวรุ่งนามว่าหลี่ซิน ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองด้วยการเอาชนะและจับกุมองค์ชายตานได้ ปี สองร้อยยี่สิบห้า ก่อนคริสตกาล หวังเปิ่น แม่ทัพอีกคนของฉิน ได้สั่งเบี่ยงเส้นทางน้ำจากแม่น้ำเหลือง ให้เข้าท่วมเมืองหลวงของรัฐเว่ย กำแพงเมืองพังทลายลง และกษัตริย์แห่งเว่ยก็ยอมจำนน เป็นชัยชนะที่ง่ายดาย ปี สองร้อยยี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล บัดนี้อิงเจิ้งต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายสุดท้าย และยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เขาต้องเผชิญหน้ากับรัฐชู รัฐชูเป็นหนึ่งในรัฐที่ใหญ่ที่สุดและมีกำลังมาก อิงเจิ้งเรียกประชุมเหล่าแม่ทัพเพื่อปรึกษา เมื่อเขาถามว่าต้องใช้ทหารกี่คนเพื่อพิชิตชู หลี่ซินแม่ทัพหนุ่มเลือดร้อนตอบทันทีว่า สองแสนนาย จากอีกฝั่งของห้อง หวังเจียน แม่ทัพเฒ่าผู้มากประสบการณ์กล่าวว่า ต้องไม่น้อยกว่าหกแสนนาย การส่งทหารหกแสนนายออกไป หมายถึงการทิ้งให้รัฐฉินไร้การป้องกัน และมอบอำนาจทหารทั้งหมดไว้ในมือของแม่ทัพคนเดียว ซึ่งอาจก่อกบฏได้ทุกเมื่อ ในที่สุด อิงเจิ้งตัดสินใจมอบความรับผิดชอบนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ เขาสั่งให้หลี่ซินและเหมิงเถียนนำทัพสองแสนนายบุกรัฐชู ในตอนแรก พวกเขาก็ได้รับชัยชนะอยู่บ้าง แต่แล้วกองทัพของหลี่ซินก็ติดกับดักซุ่มโจมตี ผู้บัญชาการของเขาเจ็ดคนถูกฆ่า และกองทัพของเขาก็ถูกบดขยี้ เมื่อได้ยินข่าวนี้ อิงเจิ้งได้เดินทางไปหาหวังเจียนด้วยตนเอง เพื่อขอโทษ และอ้อนวอนให้เขากลับมาบัญชาการอีกครั้ง six hundred thousand นาย หวังเจียนกล่าวคำเดิม อิงเจิ้งยอมตกลง หลังจากเข้าแทนที่หลี่ซินในปี สองร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล หวังเจียนและเหมิงอู บิดาของเหมิงเถียน ก็พิชิตเมืองหลวงของรัฐชู และกำจัดภัยคุกคามที่สำคัญสุดท้ายของฉินได้สำเร็จ ในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล รัฐฉี ซึ่งเป็นกลางมาโดยตลอด รู้ดีว่าเวลาของตนมาถึงแล้ว พวกเขารวบรวมกำลังป้องกันทั้งหมดไว้ทางทิศตะวันตก เพื่อต่อต้านกองทัพฉินที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ แต่ในขณะที่พวกเขารอคอยการสังหารหมู่ที่กำลังจะมาถึง กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะหลังจากพิชิตวัดเดียน หลี่ซินและหวังเปิ่นได้ลอบเข้าโจมตีจากทางเหนือ และล้อมเมืองหลวงของรัฐฉีไว้ กษัตริย์แห่งฉียอมจำนนโดยไม่มีการต่อต้านมากนัก ด้วยการยอมจำนนของรัฐฉี ในที่สุด อิงเจิ้งก็ได้พิชิตจีนทั้งหมด และกลายเป็นจักรพรรดิองค์แรก สำหรับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ เขาสร้างตำแหน่งใหม่ให้ตัวเอง จิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งแปลว่า จักรพรรดิองค์แรกแห่งฉิน ในเวลานั้นเขามีอายุเพียง สามสิบแปด ปี และเขายังไม่ถึงจุดสูงสุดของชีวิตด้วยซ้ำ ยังมีอะไรอีกมากมายที่เขาสามารถทำได้ก่อนที่จะสิ้นลม จิ๋นซีฮ่องเต้เป็นคนชั่วร้าย นั่นคือมุมมองของนักปราชญ์ลัทธิขงจื้อที่มีต่อเขา แต่ก็อีกนั่นแหละ ประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยผู้ชนะ มักจะโหดร้ายต่อผู้แพ้เสมอ แต่ไม่ว่าเขาจะชั่วร้ายหรือไม่ก็ตาม เป็นการยากที่จะปฏิเสธความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มากมายของเขา ซึ่งแน่นอนว่าต้องแลกมาด้วยชีวิตผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน ในทางการทหาร เขาขยายจักรวรรดิฉินออกไปอย่างมากทั้งทางเหนือและใต้ ทางเหนือ เขาเอาชนะชนเผ่าเซียงหนู และสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นใหม่ โดยใช้แรงงานนักโทษ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนต่างๆของกำแพงถูกสร้างขึ้นโดยรัฐต่างๆที่ฉินพิชิตมาในอดีต สิ่งที่จิ๋นซีฮ่องเต้ทำคือการขยายและเชื่อมต่อกำแพงเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ทางใต้ เขาสร้างคลองหลิงชวี เพื่อใช้ลำเลียงเสบียงและกำลังเสริมสำหรับการพิชิตชนเผ่าไปเว่ต่างๆ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เขาทำจะก่อให้เกิดการนองเลือด สิ่งนี้ทำให้การสื่อสารทั่วทั้งจักรวรรดิสะดวกขึ้นอย่างมาก และทิ้งผลกระทบที่ยั่งยืนต่ออารยธรรมจีน เมื่อเขาประสบความสำเร็จในแทบทุกอย่างแล้ว เขาก็หันมาเผชิญหน้ากับความท้าทายสุดท้าย เขาจะพยายามพิชิตความตาย ความตายเป็นเหมือนเงาที่หลอกหลอนจิ๋นซีฮ่องเต้มาตลอดชีวิต เขามักถูกกล่าวหาว่าหวาดระแวง แต่จะยุติธรรมหรือไม่ที่จะเรียกเขาเช่นนั้น นิยามของความหวาดระแวง คือความสงสัยและไม่ไว้วางใจผู้อื่นอย่างไม่มีเหตุผล ดูอย่างปู่ของเขาที่ครองราชย์ได้เพียงสามวันก็สิ้นพระชนม์ พ่อของเขาเพียงสามปี ดังนั้นทันทีที่เขาขึ้นครองราชย์เมื่ออายุ สิบสาม ปี พวกเขาก็เริ่มสร้างสุสานของเขาแล้ว ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ในวัยเยาว์ น้องชายของเขาเองก่อกบฏต่อเขา จากนั้นแม่ของเขาก็ปล่อยให้คนรักลับๆของเธอพยายามก่อรัฐประหาร ครั้งแรกโดยมือสังหารที่ส่งมาจากเพื่อนสมัยเด็กของเขา ครั้งที่สองโดยนักเล่นพิณ ซึ่งเขาไว้ชีวิตเพียงแค่ทำให้ตาบอด เพราะเป็นเพื่อนของมือสังหารคนแรก ครั้งที่สามเกิดขึ้นหลังจากที่เขารวมชาติจีนได้แล้ว ขุนนางจากรัฐหานเดิมได้จ้างชายฉกรรจ์ให้โยนค้อนขนาดใหญ่ลงมาทับรถม้าของจักรพรรดิทุกความพยายามลอบสังหาร ทุกการทรยศหักหลัง ยิ่งทำให้เขาหวาดระแวงและแยกตัวออกจากทุกคนมากขึ้น จิ๋นซีฮ่องเต้พยายามที่จะบรรลุความเป็นอมตะ